ยังพร้อมยังครับยังไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนๆของพรรคก้าวไกลนะครับผมก้าวไกลจังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสี่เขตนะครับผมผมเป็นตัวแทนนะครับจากทีมงานก้าวไกลจังหวัดเลยนะครับผมขอย้อนความนิดนึงครับเราได้ไปในพื้นที่เขตสองครับอำเภอวังสะพุงแล้วก็มีพี่น้องนะครับที่อำเภอวังสะพุงได้สะท้อนปัญหานะครับการจัดการขยะของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองเลยเทศบาลวังสะพุงนะครับแล้ววันนี้ครับก็ ผู้สมัครเขตหนึ่งนะครับก็เลยได้หลังจากได้รับปัญหาก็เลยอยากจะลงมาดูพื้นที่จริงๆว่าปัญหาตัวนี้เนี่ยมันสามารถแก้ได้หรือไม่นะครับผมแล้วก็สามารถแก้ได้โดยนโยบายอะไรของทางพรรคก้าวไกลนะครับก่อนอื่นเลยจะขอมาดูก่อนว่า ตัวโคกสว่างเนี่ยหรือว่าบ่อกำจัดขยะเทศบาลเนี่ย เป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าภูเขาขยะมีจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วขยะประกอบด้วยขยะอะไรบ้างก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผม ที่นี่นะครับก็อยู่โคกสว่างนะครับอยู่บริเวณอ่าก่อนถึงแยกนาแขมนะครับผมต้องบอกว่าเป็นแหล่ง แหล่งฝังกลบขยะนะครับผมและกำจัดขยะเนี่ยของหลายๆเทศบาลนะครับ ก็เราเห็นที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นขาวๆเนี่ยครับตัวนี้คือขยะมูลฝอยนะครับผมขยะมูลฝอยที่เรามองเห็น เยอะๆเลยเนี่ยก็คือพลาสติกที่ไม่ได้มีการคัดแยกนะครับผมตัวพลาสติกตัวสิ่งทอนะครับผมของเก่าพวกนี้นะครับ หลังจากที่มาเก็บแล้วก็มีการทับถมกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นสุสานขยะเป็นภูเขาขยะนะครับผมแล้วก็มีคนนะครับที่ อ่ามาคัดแยกขยะเก็บขยะที่สามารถนำไปขายต่อได้หรือสามารถรีไซเคิลต่อได้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับแต่ก็ยังมีนะครับนอกจากนี้ก็มลพิษนะครับผม ทาง อ่าทางน้ำนะครับผมอย่างน้ำตัวนี้ก็คือน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อขยะนะครับ จากที่ขยะเนี่ยมีน้ำหรือว่าฝนตกชะล้างลงมาก็จะไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมมลพิษทางอากาศนะครับผมกลิ่นนะผมแล้วก็มลพิษทางสาธารณสุขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าแหล่ง ก่อเชื้อโรคนะครับ ตรงนี้เนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะครับถ้าถ้ามองเข้าไปดูข้างในเนี่ยคือข้างในก็ใช่เหมือนกันนะรถก็จะวิ่งเข้าจากฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปเทพอเข้าไปเทเรื่อยๆเนี่ยกับการ กับการคัดแยกเนี่ยแล้วก็การคัดแยกโดยเครื่องจักรคัดแยกโดยคนเนี่ยเมื่อมันมีไม่พอเนี่ยขยะก็จะมีการ มีปริมาณที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีเนี่ย ก็มีหลายๆโครงการมีหลายๆ มีหลายๆหน่วยงานนะครับที่จะเข้ามาในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะครับผมทางก้าวไกลก็เลยวันนี้เรามาดูเนาะนอกจากเครื่องมือกลไกทางสภานะครับก้าวไกลเนี่ยยังมีนโยบายเนี่ย อ่ามีศูนย์นะครับชื่อว่า Think Forward Center นะครับที่อ่าเป็นแหล่งรวบรวมความรู้แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับงานค้นคว้าข้อมูลวิจัยเพื่อก่อเกิดเป็นนโยบายของเชิงพื้นที่นะครับใช้ในการขับเคลื่อนจากทางสภาล่างแล้วก็สภาของท้องถิ่นนะครับควบคู่กันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคัดแยกอะไรเนาะ ขวดบอกครับ
มีขวดมีพลาสติก
ขวดพลาสติกอ๋อ นอกจากขวดมันมีอะไรที่ขายได้บ้างครับผมถ้านอกจาก
นี่นะคะเราจะพาขึ้นไปดู
ก็มี
ขวด
พวกที่เขาเก็บถุงยางก็เก็บ
ถุงยาเหรอครับ
มี
ถุงยางกับ
หลายอย่าง
อ๋อถุงยางถุงพลาสติก
ถุงถุงพลาสติกเออ
ครับผม
ถุงยาง
เหล็กได้ไหมครับเหล็กได้ไหมเอ่ย
เหล็กก็ได้
เหล็ก เป็นเหล็กเป็นโลเป็นทองแดงเป็นอะไรขายได้หมด
เป็นกระป๋องอย่างนี้ก็ก็
อ๋อครับ
กระป๋อง
แปลว่าเขามาเขารวมมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ได้มีการคัดแยกมาเนาะจาก
มา
ไม่
เราก็คือมามาแยกเอาเนาะ
เราก็เก็บแล้วก็มาคัดแยกเอง
ถ้าแยกออก
ครับ
อืม จริงๆแบบนี้ขายได้หมดเนาะ
บ้านบ้านอยู่ไหนเนี่ยครับพี่
ขายได้หมด
โอ้
ขอบคุณมากครับ นี่ก็ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งกลไกนะครับที่ช่วยในการคัดแยกขยะเนาะคือถ้าเราไม่ได้มีระบบในการคัดแยกขยะก็ต้องอาศัยพี่ๆด้วยแหละครับในการช่วยในการคัดแยกขยะไม่งั้นขยะก็เยอะนะครับ
ขยะ
วันหนึ่งประมาณกี่โลครับ
มัน เฉพาะที่เราไปขายเลยครับ
ครับผมอ่ะที่เราเก็บนะครับวันหนึ่งประมาณกี่กิโล
มันมันหลายอย่างใส่กันอ่ะมาทั้ง
มัน
ใช่
ขวดทั้งอะไรมันแยกกันอ่ะ
ครับ
มันมันมันบอกไม่ถูก
เจ้าหนึ่งก็ ก็ต่ำกว่าสามสี่ร้อยกิโล
สามสี่ร้อยกิโล
อืมเราต้องขวดด้วยอะไรด้วย
สามร้อยกว่าโลนี่แหละ
ครับ
รวมทั้งหมดทั้งขวดทั้งอะไรมันก็สามสี่ร้อยกว่าโลนี่แหละ
อืม
ทีนี้ก็หลายเจ้า
สวัสดีนะคะพี่ๆในไลฟ์นะคะ วันนี้เราพามาดูบ่อกำจัดขยะนะคะที่โคกสว่างนะ อันนี้ก็จะเป็นขยะที่พี่ๆนะคะได้เอ่อ ได้คัดแยกมานะคะส่วนนี้ทั้งหมดนะคะขายได้นะคะ
เราเราเอามาเก็บไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยค่อยคัดอีก อีกทีหนึ่งใช่
หมูต้องคัดอีกเหรออ๋อคัด
ต้องคัดยังไงบ้างคะ
ต้องคัดอีกแล้วก็เก็บอย่างนี้เอาเอาเอาไว้พอก็แยกอย่างนี้อย่าง
อ่า ค่ะ
เอาไว้ส่วน
นี้อย่างนี้
อ๋อ
หนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
อ่า
อัน
คัดออกมาว่าขายได้ก่อน
ใช่ไอไอแบบนี้ก็พลาสติกก็อีกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ไอนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ขวดอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราคัดแยก
อืม
ขวดก็แยกสี
แสดงว่าบ่อนี้ก็คือจะต้องเอาไปแยกไปอีกนะ
แยกสีอีก
ใช่แยกแล้วก็
คะก็คือจะแยกเป็น
สีเขียว
ขาย
อ่าเป็นแบบนี้ใสๆนะคะแล้วก็แยกมาเป็นแบบขุ่นๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นขวดแก้วนะคะอีกแบบนึงอันนี้ก็คือเหมือนมา
ใช่ ใช่
เอ่อคัดแยกเป็นต้นทางนะคะ ก่อน ก็คือพวกขวดพวก เอ่อพลาสติกขุ่นแล้วก็จะเป็นเอ่อขวดแก้วนะคะ ก็จะมีพี่ๆนะคะ เข้ามา คัดแยกขยะนะ
อันนี้นะ
นะครับ
อันนี้เรียกเรา
ครับทีมงานเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในต่อนะครับ
อันนี้พี่ๆทำงานกันมากี่ปีแล้วคะนี่ที่นี่
เดี๋ยวให้ทีมเดี๋ยวให้ทีมของ Facebook
มันก็ว่างจากทำไร่ทำสวนมาฝนยังไม่ลงแล้วก็
โอ้จากจากที่เขาทำอยู่ประจำเขาก็หลาย
เรา
เข้ามา
ปีแล้วเป็น
ต่อครับ
อืม
ตอนนี้ผู้สมัครเราก็กำลัง
เป็นสิบสิบปีแล้วมั้ง
บางคนเขาก็
เดิน
สิบกว่าปีแล้ว
ประจำอยู่นี่
แต
ตั้งแต่มี
่
อืม
บ่อขยะขึ้นมา
แต่พวกที่น่ะ
ถามว่าพื้นที่เข้ามา
ว่างงานแล้วก็จะค่อยเข้ามา
ค่อยมาใช่ไหมคะ
ใช่ว่างงานจากว่างจากกรีดยางตอนนี้พักหน้ายางอยู่ก็เลยเข้ามาทำงาน
อื
มาทำเก็บ
ม แล้วได้รับผลกระทบอะไรจากแบบ บ่อนี้บ้างไหมแบบว่า เอ่อ ด้านสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มี
มีไหม
เราก็ป้องกัน
ก็ปิด
เราป้องกันเรามีการป้องกันแต่พี่ต้องใส่ถุงมือหนูเห็น
แค่สวน
ถอดแล้ว
อ๋อ
เราก็ใส่สองชั้น
ตอนนี้ถอดแล้วถ้าถ้าเราไปเขี่ยเราก็ต้องใส่ถุงมือยางแล้วใส่ถุงมือไอ้ผ้าอีกสอง
ใส่สองชั้น
อ๋อแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ชัวร์นะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างใช่ไหม
ชั้น
เพราะว่าขยะทุกที่อะค่ะ มันมารวมกันอยู่ที่นี่หมดเลย เนาะ
ตอนเราไปเราก็ต้องใส่ให้มันมิดชิดแต่ถ้าเราออกมาข้างนอกนี่เราก็ถอด
อืม ก็คือพี่ๆที่มาอ่าแยกขยะนะคะ ก็จะมีการป้องกันตัวเองนะคะเอ่อใส่ถุงมือนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่เขาไอ้นี่แล้วนะคะ ถอดถุงมือแล้วนะคะ
เออ
อ่า ก็คือถ้าจะเข้าไปข้างในนะคะ พี่ๆเขาก็มีการ
ใส่ให้ให้มัน
อ่าใส่ถุงมือนะคะ มี
จมูก
การป้องกันตัวเองอยู่นะคะ แต่ก็
ล้างมือด้วย
ใช่ค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
มาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
เออก้าวไกลค่ะพรรคก้าวไกล
พรรคก้าวไกลครับ
อ๋อว่าอยู่
ใช่ค่ะ
ก้าวไกลคือไหนคือเก้าเหรอ
เบอร์เก้าครับผม
คนนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รู้จักไหมครับพรรคก้าวไกล
อันนี้ก็จะเป็นกองขยะนะคะ
พรรคก้าวไกลเบอร์เก้าครับวิทยาครับบ้านก็อยู่
กองขยะที่โคกสว่างนะคะ เป็นกองขยะของเทศบาลนะคะ คือขยะทั้งหมดจะถูกมารวมกันไว้ที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นภูเขาขยะเลยก็ว่าได้ค่ะ
หมดเวลาทางเทศบาลแล้วก็เลยยังไม่มีรถเข้ามาครับ โอเคเดี๋ยวบันเลยนะ เดี๋ยวเจอกันกับ ผู้สมัครนะครับ ในช็อตต่อไปนะครับผม เดี๋ยวขอกลับเข้าไปหาผู้สมัครก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับ ประชาชนที่มาดูไลฟ์นะคะ ยังไงก็ ขอลากันไปก่อนนะคะ ทั้งไลฟ์ใน Facebook และ TikTok นะคะ